แล้วก็ตอนนี้เตรียมตัวจะเปิดกล้องแล้วก็ยินดีค่ะเพราะว่านักแสดงก็มาร่วมทุกท่านนะคะมีทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ให้เกียรติเราอย่างที่หนุ่มสันทิสุขนะคะแล้วก็น้องแก๊งเท่สามท่านนะคะรวมถึงหญิงสาวหนึ่งเดียวอย่างน้องหลินนะคะน้องไรท์พี่สุเมศแล้วก็อีกหลายท่านวันนี้ก็รู้สึกพร้อมที่จะเปิดกล้องแล้ะค่ะเรียกว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเข้มข้นขนาดไหนเข้มข้นมากเพราะว่า ทั้งบทประพันธ์ก็เข้มข้นอยู่แล้วแล้วก็บทโทรทัศน์บทละครบทซีรีส์แล้ก็ได้นักเขียนบ,บทมือดีอย่างพี่นัทนวลแพงมาช่วยดูแลเพราะฉะนั้นก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีกมีทั้งเรื่องของการย้อนเวลามีทั้งเรื่องของการไล่ล่าฆาตกรรมวงการสีกากีเรียกว,ว่ารวมทุกอย่างในนีค่ะได้ะะว่ามันจะมีความแบบซับซ้อนขอเรื่องขนาดนน แต่ว่ามันไม่ได้ซับซ้อนมันดูเหมือนซับซ้อนแต่มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้เพราะว่าตัวละครสองคนก็คือเปรวกับมกรซึ่งรับบทโดยน้องไบรท์แล้วก็น้องเคนเวลามันเกิดขนาดกันไปแค่เขาอยู่คนละที่มันไม่ได้ย้อนไปย้อนมาย้อนมาย้อนไปแต่เขาอยู่ด้วยกันขนาดกันแล้วเขาก็ข้ามทะลุผ่านตู้เย็นมามา,มาเจอกันข้ามกลับไปบ้านค <c oughs> ่ะคือว่าตู้เย็นเป็นสื่อกลางใช่มใช่ใช่ก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่อง ย้อนเวลาที่แปลกที่มีผู้เย็นเป็นสื่อกลางค่ะเรียกว่าเป็นมิติใหม่ซีรีส์ย้อนเวลาเรียกว่าเราก็ได้พูดกับฝีมือที่ทำนะคะเรียกว่าแอคชั่นเรื่องนี้คือหายห่วงนหายห่วงค่ะค่ะพี่ผมเจียมพี่ียมพี่ผมพี่ผมก็จะช่วยวางคาแรคเตอร์ของตัวละครไว้อย่างละเอียดให้พี่ผมช่วยช่วยเล่าถึงครับก็คือจริงๆอย่างที่พี่มิวบอกว่ามัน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 สนุกตั้งแต่ตอนเป็นหนังสือแล้วล่ะของ แล้วก็พอมาเป็นบทมันก็เข้มข้นตัวละครมันก็มีพื้นที่ให้ให้เล่นเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสองยุคสมัยที่ที่เราเราคุยกันไว้ว่า,วาเราจะไม่ได้ย้อนแค่เสื้อผ้าหน้าผมเราจะย้อนในแง่ของทัศนคติสังคงมวัฒนธรรมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีการพาราเลลของของเวลาที่มันมีมิติในการแสดงในการออกแบบการแสดงได้มากขึ้นรวมไปถึง ทั้งฉากแอคชั่นอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นงานสนุกในแง่ของมันมันชมนรมจอมยุทธ์เลแต่ละท่านแต่ละท่านมารวมกันแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันอันนี้หมัดแรงมันจะยากง่ายยังไงครับเรื่องความที่เป็นแบบเออข้ามเวลาทั้งสองวินาทีมันไม่ยากมันหนุกมันมันหนุกอ่ะพอมันหนุกแล้วมันจะไม่ยากถ้าถ้ามันไม่หนุกมันจะยากเลยแต่เรื่องนี้มันหนุกไงพอมันหนุกเราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยฉากนี้เราจะดีไซน์กันแบบนี้นะคุยกับพี่เฮ้ยมันนนนน่าจะะเป็แบบี้ หรือแบบใช้าาาคำวามันท้าทายดีกว่าว่าไอ้คาว่าย้อนเวลาด้วยตู้เย็นเนี่ยมันยังไงอมันคงไม่ใช่เข้าไปในเกะแบบโดเรมอนมั้งอะไรเงี้ยมันมันมีลูกเล่นอะไรที่เราแบบแล้วมันยังไม่มีใครเคยเห็นไอไอเดียเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า่นนอ้นี้มันทําให้สน,นุนกไปเยอะว่าอยู่มคันจะตอ้องเือะคือต้องบอกว่ามันเป็นแอคชั่นทเลอร์เนาะ มันเป็นแอคชั่นสืเลร์มัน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 ในในส่วนของแอคชั่นเราว่ามันต้องเต็มที่แหละมันมันสอบตกไม่ได้เรื่องอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นไงความสนุกมันอยู่ที่ทั้งเรื่องที่ว่าเราจะติดตามความสัมพันธ์ของตัวละครสองคนเนี่ยที่มันเชื่อมกันไว้ด้วยตู้เย็นหนึ่งตู้เนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันนําพาไปสู่แอคชั่นเรารู้สึกว่าฉากแอคชั่นให้ดีไซน์พีคขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้ผ่าน การเอาใจช่วยจากคนดูสู่ตัวละครเนาะมันมันมันเรารู้สึกอันนี้มันแอคชั่นของเราๆมากาครับมันจริงจริงจริงเสริมนิดนึงค่ะมันมันเป็นเรื่องชะตากรรมชีวิตของตัวละครมากกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบการต่อสู้บู๊ล้างขลาญเนาะอย่างทั้งเตอ๋อตัวละครเต๋อที่ที่ไต้ฝุ่นตัวละครเอ่อเปลวตัวละครมกรตัวละคร,ะครเอ่อเบสสี่ตัวเนี้ยทั้งเรื่องก็ดูเหมือนเขาแอคชั่นเยอะแต่จริงๆมัน มันเราคุยกันว่ามันจะไม่ใช่แอคชั่นแบบสู้แล้วหลบได้ทุกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเออพระเอกก็บาดเจ็บเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะพี่พีชช่วยเสริมเรื่องเรื่องโครงโครงละคี่สมัยนี้มันไม่ใช่แอคชั่นแบบที่แบบเป็นมอร์เทลอาร์ตหรืออะไรเป็นคือเรียลอะแล้วแต่ตัวละครแต่ตัวมันมีมันมีมันมีวิสัยของมันน่ะไม่มีใครดีที่สุดจะไม่มีใครเลวที่สุดทุกอย่างมันโกลบหมดแล้วมันตีแผ่บริบทของสังคมซึ่งมันก็ทันสมัยมาก เหมือนยุคนี้เราคุยกันเรื่องเรื่องกฎหมายเรื่องตำรวจซีเรียลนี่มันบอกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยว่าทุกอย่างมาถูกดองแช่แข็งไว้ในตู้เย็นซึ่งเป็นซีบอกอีกอย่างอะไรที่เราจะแช่มันไว้เราแช่ในตู้เย็นเน่ะเราแค่ตัวละครของคนบัรลุผ่านมันเพื่อเชื่อมโยงว่าในอดีตกฎหมายเป็นยังไงผู้พิพากษาสัตยาเป็นยังไงปัจจุบันมันก็ยังถูกแช่เย็นเหมือนเดิมหรือเปล่าผมว่าตรงนี้มือความน่าสนใจมากกว่าไปต้องไปแม่งสุดเลยครับผม ไม่ว่าเรื่องนี้เราก็เอามากดมือไว้หลังมันค่ะวนยืนหลังหลบมันถ้าอย่างคุณเค้ครับยังไงะในเรื่องนี้บทนะบทยังไงนครัก็เป็นเปลวครับก็เรื่องนี้ก็ชอบนะครับก็ชอบบทอ่านบทมาแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ท่าทายดีก็ชอบชอบฟิลซีรีส์แบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ก็เดี๋ยวมาลุยกันครับเรียกว่าเต็มตัวแบบ เซ็มตัวเจ็บตัวก็ปล่อยตัวปล่อยใจครับก็ฟิลๆอะอย่างนี้เอาไปก่อนครับผมคนะเรียกว่าเราจะเป็นคู่ขนานกับเขาใช่ไหมนะหรือว่าไงใช่ครับผมก็จริงๆก็จะเป็นคู่ขนานกันโดยทางกันตามคู่เวลาเลยครับก็จะคอยช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆครับก็จริงๆเรื่องนี้แบบไม่ใช่แค่เรื่องของแบบสิกากีอะไรต่างๆแต่ว่าจะเป็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวละครแต่ละตัวด้วยเขาจะแบบ ตั้งแต่ต้นกับจบเรื่องเนี่ยทุกคนมีแบบว่าเส้นเรื่องของตัวเองแล้วก็แบบไม่เหมือนเดิมตั้งแต่หมายความว่าต้นเรื่องกับท้ายเรื่องอาจจะแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่นอนครนะจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงต่างหาอีกหนึ่งสาวหนึ่งสาวสาวหนึ่งเดียวในเรื่องยังไงนะสำหรับเรื่องนี้ก่อหรือรู้สึกว่าสตอล์คอนก็นำเสนอความเป็นคนนึกแบบที่เราไม่เคยเจอดีไหมมาดิเลยถามมาดิเลยค่ะ 4 3 2 1ค่ะอ่าหลินคิดว่า,าละครคอนเวสก็นะ เขาเริ่มเหมือนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หนึ่งสองทำที่ห้าเจ็ดไปเก้าสิบเนี่ยคือเขาจะตัวตัวละครเนี่ยค,คาแรกเตอร์เขาจะพัฒนานไปพร้อมกับคนดูคนดูจะได้เห็นว่าเขาเดินทางไปถึงตรงไหนแล้วถึงจุดหนึ่งเขาจะต้องกลายปเป็นคนที่เขาไม่อยากเป็นหรือเปล่าคือคนคนทีต้องดูกี่ันต่อไปอ,อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันท้าทายมีมากเลยพวกคู่กับการที่ว่าทำเพื่อนของเราเองอะไรเงี้ยครับมันมีเป็นตัวละครที่มีการพัฒนานคาแรคเตอร์ที่แบบมากๆ คก็กเป็นลูกเป็นลูกพี่หนุ่มสันนิษฐาเป็นลูกล <c oughs> พี่หนุ่มด้วยใช่ครับพี่หนุ่มเ่ใกล้ไมโมโนิดคือในเรื่องก็เล่นเป็นตู้เย็นนะครับไม่ใช่คือก็รับบทเป็นตำรวจก็เป็นเป็นตำรวจที่สมัยนี้ก็หาหาดูได้ทั่วไปอะไรประมาณนี้ก็โตมาด้วยวิธีที่มันไม่ถูกต้องนะัก ตามวิธีของของของ,ของเขาเองแล้วก็เขาก็มีความคิดฝังใจอยู่ว่าต้องวิธีนี้เท่านั้นที่สามารถทําให้เขาที่จะยืนอยู่ตรงนี้ได้ทําอะไรได้มีพละกกาลังได้แล้วก็สืบพยายามที่จะตกทอดให้ไปถึงลูกว่ามึงต้องทำนี้สิมึงถึงจะยืนอยู่ตรงนี้ได้มันวิธีอื่นไม่มีทางหรอกคนความดีไม่มีจริงในโลกจนกระทั่งลูกก็สึงสับไปคือ ค่อนข้างจะเป็นเรียลนะครับม,ม,ม,มันเป็นการแสดงที่ก็ค่อนข้างจะเป็นรีลิสติกแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็กเ,ปเป็นอีกบทหนึ่งที่เล่นหนังเล่นละครมา30-40ปีก็ไม่เคยเห็นบทที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเป็นที่มันพัฒนาไปจนถึงขั้นนี้เราเคยดูหนังฝรั่งดูนาเนีย ข้าตู้เสื้อผ้าใช่ไหมอันนี้ตู้เย็นตอนแรกเขาดีไซน์ไว้เป็นตู้กับข้าวนะฮะูลำบากเป็นตู้เย็นดีกว่าก็คือมันมันเป็นเชิงสัญ,ญลักษณ์อย่างที่ที่โกริเซอร์บอกว่ามันเป็นอะไรที่อะไรที่มันอยากเก,ก็บก็ฟีดเอาไว้ไไรเรื่องนี้รับรองสนุกมันมันค่อนข้างจะเป็นไซไฟด้วยเป็นดราม่าเป็นฆาตกรรมเป็นสืบสวนเป็นอะไรหลายอย่างก็แปลกใหม่มากสําหรับสาหรับสาหรับสาหรับปัจจุบันนี้ของของของบ้านเราที่ที่เปิดโอกาสให้ ละครหรือว่าซีรีส์หรืออะไรมันมันมันทะลุไปได้หมดไม่จํากัดว่าจะต้องเป็นพระเอกจะต้องเป็นคนดีเป็นมันอันนี้เราจริงจังกันครับก็ยินดีครับที่ได้ร่วมงานกับทางทันเดอร์และก็โมโนครับครับโยไเราไปใกล้หน่อยอ๋อก็ระบบเป็นคุณครูครับคครูในยุคที่ไม่ใช่สอนแค่วิชาในห้องเรียนแต่ยังดูแลลูกศิษย์ในในชีวิตจริง แล้วก็ชีวิตนอกห้องเรียนอีกด้วยซึ่งจริงๆโอกเกิดมาในยุคที่คุณครูยังเป็นแบบนั้นอยู่แต่ว่าในเรื่องนี้ก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากฮะเราก็ยังคงสนุกกับการแสดงก็ฝากเนื้อฝักตัวเลยครับอีกหนึ่งค่ะ พี yeah, good ่เมย์พ <laughs> <grande> <laughs> <inaudible> ี่เมย์จ <Fit> ุดเริ่มต้นของเรื่องไม่เกิดเลยถ้าไม่มีพี่เมย์ผมคือตัวก่อเรื่องฮะพี่เมย์คือตัวก่อเรื่องด้วยความที่รักลูกรักเมียรักครอบครัวแต่ไม่มีปัญญาที่จะดูแลให้ดีก็เลยต้องไปทําอะไรร้ายๆเพื่อที่จะหาเงินมาให้พวกเขาซึ่งบอกไปหมดไม่ได้เือแหมตรงนี้มันตัวก่อเรื่องเลยวดราอจุ ก็ก็น่าจะประมาณนั้นฮะในในด้านไร้ไล้ครับแล้วมันจะสะท้อนยังไงบ้างทางกับสังคมยังไงบ้างในบทที่เราได้อ่านก็คิดสั้นนี่คนคิดสั้นมีเยอะแยะมากมายในสังคมบางทีเนี่ยพอมองไม่ไกลพอเนี่ยชีวิตก็พังอืมอัสุขอยากให้ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็ค่ะฝากติดตามนะคะเรื่องเอ่อเดอะฟริสนะคะย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตาย แผนเตรียมงานมานานแล้วก็นักแสดงทุกท่านก็เวิร์กช็อปเตรียมตัวอ่านบทร่วมกันแล้วก็ทํากันบ้านแล้วก็เชื่อว่าอย่างที่พี่ขมบอกเลยคือบทมันสนุกตอนนี้เราเรารอนักแสดงทุกคนสวมวิญญาณแล้วก็ส่งความสนุกนี้ไปให้ถึงคนดูผ่านผู้กากับสองท่านที่เราได้มาแล้วมาร่วมกันออกแบบงานครั้งนี้ค่ะฝากด้วยค่ะในเรื่องนักแสดงอีก Eh อีกเพียบค่ะขอบค mm ุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะอินเสอร์อยากให้อาติ้งไหนไหมคะ